ก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณนะฮะสื่อมวลชนนะฮะ ทุกช่องเลยครับที่มาร่วมแถลงข่าวกับพรรคเศรษฐกิจวันนี้นะครับ ก็หลังจากการที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งไปนะครับก็พรรคเศรษฐกิจก็ได้ ปาร์ตี้ลิสต์มา3เสียงนะครับภายใต้คะแนน 1,040,000 คะแนนซึ่งผมก็ขอกราบนะครับขอบคุณประชาชนนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ทั้งเลือกและไม่เลือกพรรคเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็พรรคเศรษฐกิจก็ มีความปลาบปลื้มใจมากนะครับที่เราเป็นพรรคใหม่นะครับแล้วได้รับการสนับสนุนเสียงได้ขนาดนี้นะครับซึ่งก็เราก็จะทำงานต่อไปนะครับเพื่อให้ประชาชนนะครับไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมได้ไปที่พรรคภูมิใจไทยแบบที่เป็นข่าวนะครับ แล้วก็ผมก็เลย จะมาขอยืนยันกับประชาชนทั้งประเทศนะครับว่า พรรคเศรษฐกิจนะครับ มีการปรึกษาหารือกันแล้วนะครับ แล้วก็ตกลงใจแล้วว่า จะขอสนับสนุนนะครับพรรคภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น ในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี่ ก็ เป็นมตินะครับของพรรคนะกรรมการบริหารพรรคนะครับแล้วก็บรรดา ผู้สมัครสสนะครับทุกท่านนะครับก็ประกาศให้ทราบเลยว่าพรรคเศรษฐกิจ จะขอสนับสนุนนะพรรคภูมิใจไทย นะครับและร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับกับพรรคภูมิใจไทย ครับสื่อมวลชนมีอะไรสอบถามไหมครับ
วันนี้อะค่ะที่เข้าไปที่พรรคภูมิใจไทยได้มีการคุยแนวทางในการทำงานร่วมกันยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็วันนี้นะครับก็ ไปคุยกันเรื่องว่า พรรคเศรษฐกิจเนี่ย มีความพร้อมแล้วก็ยินดีไหมนะครับที่จะ ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยนะซึ่งแนวทางในการทำงานเนี่ยคงเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยได้เรียนกับผู้ใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยไปว่า ผมไม่มีการกำหนดนะครับว่าผมจะต้องรับตำแหน่งอะไรก็ทั้งนั้นนะครับไม่มีการต่อรองตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นนะครับให้พรรคภูมิใจไทยนะครับเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะให้ผมทำงานนะครับในตำแหน่งใดแล้วก็ทำงานในภารกิจใดให้กับรัฐบาลครับ
พรรคเศรษฐกิจเอานโยบายไหนเข้าไปทำงานร่วมกับ รัฐบาลไหมคะเพราะว่าเราก็หาเสียงไว้หลากหลายนโยบายเลย
ก็นโยบายเรื่องความมั่นคงเนี่ยผมเชื่อว่าเราคง ร่วมกันได้นะครับในการทั้ง ปราบสแกมเมอร์นะครับแล้วก็ดูแลความมั่นคงทางชายแดน นะครับรวมถึงการยกเลิก MOU 44 นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมติ ของ พรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วนะฮะว่าเขาจะยกเลิก MOU 44 ซึ่งอันนี้เราไปกันได้แน่นอนนะครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงเนาะคือตอนนี้เนี่ยผลการนับคะแนนยังไม่ได้มีอย่างเป็นทางการ แล้วก็ยังมีความวุ่นวายเรื่องการนับคะแนน แล้วก็มีการเรียกร้องให้นับใหม่ทั่วทั้งประเทศพรรคเศรษฐกิจใหม่เป็นพรรคแรกเลยที่ออกตัวว่าจะสนับสนุนรัฐบาลในการร่วมรัฐบาล เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่า
คือแบบนี้ครับในการนับคะแนนก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายไป นะครับซึ่งจะนับใหม่หรืออะไรนี่กกต.ต้องเป็นผู้ตัดสินใจถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ผลคะแนนออกมานะค่อนข้างเป็นทางการในส่วนที่มีปัญหาจะนับใหม่นับอะไรพรรคเศรษฐกิจไม่มีข้อกังขาทั้งนั้นนะครับก็ไปบัตรทุกอย่างตามกฎหมาย นะครับ ครับมีสื่อมวลชนต้องการทราบรายละเอียดอะไรไหมครับจะได้ถามมาเลยนะครับ
แต่ว่าทางนี้ของทางพรรคเองเนี่ยก็มี party list อยู่สามที่นั่ง
ครับ
คือรายละเอียดตรงนี้จะไปคุยอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะกับพรรคภูมิใจไทย
ไม่ครับวันนี้เป็นการพูดคุยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมตอบตกลงไปแล้วนะครับ แต่ผมมาแถลงยืนยันอีกรอบหนึ่งซึ่งทางพรรคภูมิใจไทยก็ได้แถลงไปแล้วใช่ไหมครับว่ามีพรรคร่วม ที่มาร่วมกันจะจัดตั้งรัฐบาลวันนี้ผมมายืนยันอีกรอบหนึ่งเพราะเป็นเขาเรียกว่า ตอบตกลงทั้งสองฝ่ายถูกไหมฮะจะได้หมดข้อกังขานะครับ ครับมีอะไรถามอีกไหมครับเชิญถามได้นะฮะทุกเรื่องเลย เพราะว่าจะได้ไม่สับสนนะครับ ครับถ้า ไม่มีใคร สอบถามอีกนะครับผมก็คง หมดการแถลงข่าวแค่นี้นะครับก็ผมก็สรุปอีกรอบหนึ่งว่าพรรคเศรษฐกิจยืนยันนะครับว่าจะขอสนับสนุนนะครับ ในการจัดตั้ง รัฐบาลนะครับของพรรคภูมิใจไทยครับขอบคุณนะครับขอบคุณมาก